ไหนโอเคเล่นยังไง เคยเล่นอยู่กับเพื่อน แต่มันเล่นยังไง สร้าง อ๋อ โอเค โอเค เริ่มจำได้ละ อุ้ย กล่อง เอากล่องมาทำไมใช่เอากล่องมาทำไม บล็อกอะไร25อัน มีเก้าอี้ โอเค ไหนเราลองดิเราใส่เก้าอี้อ๋อนี่ไงหันได้ไว้ทำอะไรก็ไม่รู้ นี่ ต้องมีนี่ บอกเลย ติดกันเปล่าวะ มันแบบ คุมอย่างเงี้ยเออ มันต้องอยู่ข้างล่าง ไหน ไงต่อ นี่ อันไหนอันหน้า ข้างหน้า ข้างหลัง เอออันนี้มั้ง อันนี้อ่ะไม่ทำอะไร เบาะรองนั่ง Bro I don't know ฮะ ไม่ไม่ไม่ไว้ตรงนี้ เออ อันนี้คือประตูไอ้เหี้ยมันมีปีกด้วยหุยปีกใหญ่ซะด้วย ไหน โอ้ผิดด้าน เออ เดี๋ยวหนึ่ง นี่ไง นี่ไง เอาด้วยนะ เดี๋ยวเหลือข้างๆหาอะไรมาปิดดิ นี่ไงไม่ต้องแปดอันเอามาจากไหนวะ เออมาจากไหนวะแปดอัน ไหน โป๊ะเหลืออันหนึ่งใส่ เนี่ย ไหนลองดิ นั่ง ปล่อยตัว อุ้ยเย้มาแล้วว่า มาแล้วว่า เรื่องนะ เรื่องนะ โอ้ยเอาหลุด อะไรอ่ะ เออเรืออะไรอ่ะ ได้ขี่ด้วยไหม นี่ไง แล้วเพลงขึ้น แล้วเพลงขึ้น ถ้ามันเป็นกันวะ แล้วเพลงขึ้นไง แล้วเพลงขึ้นไง ตุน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 อุ้ยอุ้ยชนชนชน หลบหลบอย่างมีชั้นเชิงหลบอย่างมีชั้นเชิง อุ้ย หินเหี้ย เรือกูมีเกียร์ถอยหลังด้วยอะไรวะ ตุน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  นี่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  เอ้าปีกมันใหญ่มันชนนะเดี๋ยวกูเอาปีกออกรอบหน้าเอาปีกออกรอบหน้าเดี๋ยวเอาปีกออกโดนแน่ แต่มันทนอยู่นะมันชนหลายรอบแล้วแต่มันกดได้ด้วย โอ้โห ยัดแม่โคตรมีประโยชน์ อันเนี้ยโอ้โห ไม่ต่างกันเลย เปิดอ่ะมึงปิดได้ด้วยอ่ะหรือมึงปิดเองเอามึงปิดเอง อุ้ยอะไรอ่ะสี เอากลายเป็นสีเหลือง เอาขยับควบคุมไม่ได้เอากลายเป็นสีแดง พังพัง พังเออเอาเข้าไปเอาเข้าไป เอาเข้าไปเอาเข้าไป พังไว้เออเอากลับมาทำไม ไหน ติดติดติดเอากูม่วงแล้วกูม่วงแล้วเอาฟิซีดกูอี ไป อะไร เนี่ยแล้วกูจะเหลือ เอาที่นั่งกูไปแล้วกูเหลือแต่แผ่น กูรอดกูต้องรอดอุ้ย ว้ายไม่โดนเฮ้ย เฮ้ย เอ้ยเอ้ยแขนหาย อุ้ยไม่โดนอุ้ยอุ้ยเฉียดเฉียด อุ้ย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  เฮ้ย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 อุ้ย โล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  มันไม่โดนอ่ะมันปลามั่ว ปลาหมึก อ๋อเมื่อกี้ปลามั่วปลาหมึกแล้วตอนนี้ อะไรอ่ะ อุ้ย เอาสึนามิมาอีกเอา โอ้ยลอยลอยลอยอ่ะโอ้ย กูเป็นผู้ใช้ผลไม้ปีศาจเหรออุ้ยเสียงอะไรไกลอยู่นะ นี่ไงได้50เยสโตแล้วก็ได้กล่องสมบัติ ได้ปีกนี่แก รู้แล้วก็ปีกอยู่ไหน save เฮ้ย กูมี save กูมีที่ save ไว้ ไหนดูดิ ลน โหลด โยวัด <laughs> อะไรอ่ะ กูทำอะไรอ่ะ ตั้งแต่เมื่อไหร่อ่ะ ใครวะ อันนี้คือเรียกเรือได้เหรอ โอ้โห เป็นแบบสูตร นะเอาประตูหายไปแล้ว อุ้ย เอาเรื่องนะ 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 ไหนเดินอื่นดิ กู๊ดโบ๊ท ไหนเรือดี อุ้ยเจ๊ดมึงใส่อีโมจิหมา มาอีโมจิหมามาละ มี quest ด้วย PVP PVP ฮะ PVP ในเกมเนี่ยนะร้าน นี่ไงน่าไหลไปละกู๊ดโบ๊ทจัดเลยไง ก็คือดีเกินไง แบบรับไม่ไหวอ่ะ อุ้ยนั่นใครวะเฮ้ยเพื่อนบ้านวะ เดี๋ยวเขาสร้างอะไรกันวะ <coughs> ไปชนแม่งเลยไหมชนแม่งได้วะ อะไรมันไหลออกมาจากบ้านมึงวะนะ เฮ้ยมันชนเลยกูเนี่ย โอ้ย โอ้ยมันกลางร่มแล้วชน กู เรียบร้อยไปกล่องของขวัญไปหนึ่งที ไปกล่องของขวัญมันได้ด้วยเหรอ โอ้ยกูไปกล่องของขวัญได้ด้วย โดนไม่ดีโดนไม่ดี ถือ easy นะ ยาวๆยาวๆอุ้ยเอเลี่ยนพิซซ่า ไม่ใช่เอเลี่ยนดิอะไรอะไวรัส ไวรัสคอมพิวเตอร์ ใช่ป่าวะอุ้ยแม่งยิงเลเซอร์อุ้ยเหี้ยเสียงอย่างดังเลย เฮ้ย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  เฮ้ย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  เอาเฮียหัวกูหายไปยังยังอยู่โดนกล่องสมบัติกูเล่นไปดิ เอ้ยอะไรอ่ะ เสียงอย่างดังเลยอะไรวะ เบาเสียงดี นั่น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  แล้วจะเป่าหาโคตรเฮียของพวกนี้ แล้วมันบังคับยากจังวะ ไปมันถลายไปหมดนั่นแหละมึงเก็บทุกก้อนหินอะเก็บให้หมด อุ้ยโอ้โห อุ้ย อะไรอะ ปลาหมึกไหม หญ้าฟางอะไรอะเฟรนช์ฟราย โอ้ยโอ้ยโอ้ย เอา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  เอาเอา เฮ้ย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  เฮ้ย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  เรียบร้อย กู 48 บาท กูนั่งเล่นเองก็ได้ 56 กูเพิ่งสร้างเมื่อกี้ได้ 5 นาทีแล้ว แม่งเจอเหี้ย โอ้ยหนาว มึงเจอเรือสุพรรณหงส์ มา กูใช้ทูบล็อก มา ลงแล้วละ ลงแล้วละ เป็นไง ถึงกับสุดอะ ถึงกับสุดฝั่งอะ เอ้า มันไม่ต่อกัน โอ้